สร้างบุญหนุนกุศลเสริมสิริมงคลสาธุชนร่วมใจ วัดแหลมทองขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญร่วมสร้างพระพุทธเมตตาองค์ใหญ่หน้าตักแปดเมตรสูงสิบเมตรณวัดแหลมทองตำบลหัวโพอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรี เชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันสร้างบุญใหญ่ร่วมใจเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพระองค์ใหญ่ร่วมกันเพื่อเป็นกุศลเสริมส่งให้ก่อเกิดผลบุญหนุนนำชีวิตโชคดีตลอดปีและตลอดไปที่วัดแหลมทองตำบลหัวโพอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีและภายในวัดแหลมทองยังเปิดให้เที่ยวชมเสาแดงฮิโนกิแลนด์มาร์คแห่งความสวยงามและสามารถร่วมทำบุญได้ทุกวันหรือท่านใดสะดวกร่วมทำบุญโอนผ่านธนาคารได้ที่เลขบัญชี เจ็ดศูนย์แปด หนึ่งสองแปดห้า สองเก้าห้า ธนาคารกรุงไทยสาขาโพธารามชื่อบัญชีพระครูพิสารรัตนากรโทร ศูนย์แปดหก หนึ่งเจ็ดหก เจ็ดหกสี่สี่ อย่าพลาดโอกาสครั้งสำคัญเชิญร่วมกันสร้างพระพุทธเมตตาองค์ใหญ่ณวัดแหลมทองตำบลหัวโพอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีงานนี้ได้เที่ยวได้บุญได้กุศลใหญ่